สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับนะครับช่างท็อปคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาล้างเครื่องซักผ้ากัน อือหือนะครับดูนะครับความสกปรกของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ กลับเหมือนกับว่าไม่ได้ทำความสะอาดมาเลย เดี๋ยวเรามาถอดใบพัดดูข้างล่างกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเกลียวหมุนซ้ายธรรมดานะครับ
Okay.
ขันออกไปเลย อ่าคือตอนนี้ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ช่างมือหนึ่ง ไม่ทำงานนะครับ มือหนึ่งทำงานนะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของช่างมือหนึ่งนะครับ
Okay.
ไม่ขำไม่ขำอ่าพอเราขันออกน็อตออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยกใบพัดขึ้นมาครับ ยกออก ยกออกมาวางไว้ข้างนอกนะครับ พอพลิกดูด้านล่างนะครับ ดูเลยครับนะครับ ความสกปรกของมันนะครับ เป็นเศษที่ไม่ใช่เศษ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เออเขาเรียกว่าไอ้พวก คราบน้ำยานะครับคราบน้ำยาที่มัน ล้างบ่ออกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ดูนะครับ แบบ ในถังอะดูดีนะครับ แต่ว่า ข้างนอกถังอะบ่เป็นตาเบิ่งเลยครับ ในส่วนถังข้างนอกนี่นะครับ มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ
Okay.
เป็นใส่บล็อกเบอร์สิบหรือตัวที่เบอร์สิบก็ได้นะครับ ส่วนฝานี่ก็สไลด์มาข้างหน้าแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ขันน็อตด้านหลังออกก่อนสองตัวนะครับ แต่ว่าฝาครอบตัวเนี้ยผมถอดออกแล้วนะครับ ลืมถ่ายไว้ให้เบิ่งค่าเฮ็ดอยู่ อยู่ผู้เดียวนะครับเฮ็ดผู้เดียว แต่เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต วางกล่องซะก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ต้องใช้มือแรงกดนะครับ อ่านะครับพอถอดมาแล้วนะครับ จะเห็นนะครับ สิ่งสกปรกที่อยู่ในถังนะครับ เบิ่งนะครับนะครับ เดี๋ยวจกออกมาให้เบิ่งครับ
ดูดิโอ้โห ดูข้างใน ข้างในใสกิ้ง นะฮะ แต่ข้างนอกดู
นั่นล่ะพี่น้องจั่งว่า เป็นหยังคือต้องล้างนะครับ อ่ะเบิ่งเลยครับฝุ่นพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในนะครับผ้ากรองที่อยู่ข้างถังนะครับ เป็นใยผ้านะครับ เป็นใยผ้าที่มันหลุดออกจากเนื้อผ้าแน่นะครับ แล้วก็เป็นพวกคราบน้ำยาแน่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมก็สิประกอบนะครับ หลังจากนี้ก็สิประกอบจะให้เบิ่งนะครับ ความสะอาดนะครับ หลังจากล้างแล้วนะครับ บ่แม่นได้ของใหม่ครับนะ นี่เบิ่งถังโลดครับ ข้างนอก ว่าแม่นของใหม่คือกันนะฮะ ไม่มีแม้แต่สิ่งสกปรกนะครับ เบิ่ง ตัวนี้ตัวที่แกะเมื่อกี้นะครับ พอล้างออกมาแล้ว นี่นะครับ ใสกิ้งเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยว จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ จั่งใดก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ